สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ คลิปนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า ศัตรูของคุณที่เคยทำร้ายคุณใส่ร้ายคุณอย่างไม่เป็นธรรม เขากำลังจะเจอกับอะไร เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ศัตรูที่เคยทำร้ายคุณอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะ อ่า คนแรก คนแรกเป็นคนที่คุณเนี่ย เคย เคยรักเคยชอบนะ บุคคลแรกที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นเพื่อน อยากจะจริงจัง คนแรกเนี่ยเป็นคนที่คุณเนี่ยเคยมอบความรักให้ บุคคลผู้นี้เป็นคนทำงานด้านตัวเลข งานที่เกี่ยวกับตัวเลข เช่น ครูสอนฟิสิกส์ ครูสอนเลข นักคำนวณหวย นักบัญชีครูสอนวิชาคำนวณการเงิน คำนวณต้นทุนโรงงาน คำนวณภาษี บุคคลผู้นี้ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข อาจจะเป็นนัก นักใบ้หวย นักใบ้หวย นักคำนวณหวย อะไรอะไรก็หวยหวยหวย เป็นคนที่เกี่ยวกับหวย บุคคลผู้นี้ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข อาจจะเป็นนักบัญชี เป็นนักคำนวณหวย เป็นครูสอนฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ บัญชี การเงิน เป็นคนที่คุณเนี่ยเคยมอบความรักและความไว้วางใจให้ แต่คุณได้รับการทรยศนะคะ บุคคลที่สองเนี่ยเป็นเพื่อนผู้หญิงที่เลิกคบกับคุณไปแล้ว บุคคลผู้นี้เขาจะมีลักษณะ สวยน้อยกว่าคุณ ผิวคล้ำ ขี้ฉา สวยน้อยกว่าคุณ คุณผิวขาว คุณสวย คนเนี้ยตัวดำไม่สวย คุณเจ็บปวดมากที่เพื่อนเก่า ทรยศ อันเนี้ยเป็นเพื่อนเก่า อันเนี้ยเป็นโจร อันเนี้ยนักคณิตศาสตร์ นักใบหวย อันเนี้ยโจร โจรที่โกงเงินคุณไป โจรที่ฉ้อโกงคุณเนี่ย เป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โจรขึ้นบ้าน เพื่อนที่ขโมยของ เพื่อนที่ขโมยเงิน คนคนนี้เคยลักขโมยเงินคุณ เขาคือชาวราศีสิงห์ ส่วนอีกคนหนึ่งนะ คนคนนี้เป็นเพื่อนที่อายุน้อยกว่าแล้ว แอบแทงข้างหลัง แทงข้างหลังทะลุไปถึงหัวใจ แทงแล้วเจ็บจี๊ดจี๊ด แทงแล้วเจ็บมาก แทงแล้วเจ็บสุดๆไปเลย คุณก็เจ็บ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บ บุคคลผู้นี้ อ่า อายุน้อยกว่าคุณนะ เคยทะเลาะแล้วก็เลิกคบกับคุณไปแล้ว ส่วนคนสุดท้ายเนี่ย จะเป็นพวกหมอดู ร่างทรง ครูบาอาจารย์ นักแปลภาษา นักศึกษาระดับปริญญาโท คนมีความรู้ที่ทำให้คุณเจ็บปวดชอกช้ำ คุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณได้รับแต่ความเจ็บปวดและชอกช้ำ เราจะมาดูกันว่าคนเหล่านี้เขาจะต้องชดใช้กรรมอะไรให้กับคุณ เหมือนคุณน่ะเคยมอบความรักให้นะ เนี่ยคุณเคยมอบความรักให้ แต่คนผู้เนี้ยเขาเป็นคนทำงานเกี่ยวกับตัวเลขนะ อาจจะเป็นสถาปนิก วิศวกร ครูสอนบัญชี ครูสอนการเงิน ครูสอนเลขก็ได้ เป็นคนทำงานด้านตัวเลขแล้วก็เป็นคนเก่งมาก จะป่วย ป่วยกระทันหันด้วย เหมือนติดเชื้ออะไรสักอย่าง กรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ย จะส่งผลให้บุคคลผู้นี้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย และมีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาทางด้านการเงิน คนคนนี้จะป่วยนะ ใบนี้ป่วย ใบนี้ก็คือเหมือนติดเชื้อ ป่วยด้วยไวรัส ป่วยด้วยการติดเชื้อ ต้องย้ายที่อยู่ ติดเชื้อ เจ็บไข้ได้ป่วย มีปัญหาเรื่องเงิน พยายามจะวิ่งเต้นยืมเงินจากคนที่ฐานะร่ำรวยกว่า แต่ถูกแฉ ถูกนินทา ผิดหวัง และเขาก็มีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องหมุนเงินไม่ทันน่ะ บุคคลผู้นี้อาจจะเรียนจบทางด้านดาราศาสตร์ เป็นนักคำนวณ เป็นโหรก็ได้นะ เป็นหมอดู เป็นนักคำนวณหวย เป็นครูสอนฟิสิกส์ ครูสอนเลข ครูสอนบัญชี ครูสอนการเงิน เป็นวิศวะ ทำงานด้านตัวเลข เขาจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ และมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ก็คือว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ย หมุนเงินไม่ทัน พอเขาหมุนเงินไม่ทันเนี่ย ปัญหามันก็เลยตามมาเยอะ ปัญหามันก็เข้ามา ส่วนคนที่เป็นเพื่อนเก่าคุณเนี่ย ก็คือว่า เขาอิจฉาที่ว่าคุณอะสวยกว่า คุณสวยกว่า คุณขาวกว่า คุณน่ารักกว่า คุณดูดีกว่า เขาก็เลยเกิดความอิจฉาริษยาไม่ชอบ ไม่พอใจ ไม่ถูกใจ ไม่ชอบ อิจฉาที่คุณดูดีกว่า อิจฉาที่คุณสวยกว่า เขาจะโดนคนใกล้ชิดหลอกเงินทองนะเนี่ย โอ้ เนี่ย ถูกปล้น ถูกโกงเงิน มีปัญหาเกี่ยวกับถูกฉ้อโกงทรัพย์สินน่ะ มีเรื่องเสียหายไม่คาดฝัน ถูกเอาเปรียบทางด้านการเงิน มีคน จ้องจะฉ้อโกงเขาอยู่ ปัญหาที่เขาจะเผชิญ ซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส นั่นก็คือปัญหาทางด้านการเงิน สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันจะส่งผลให้เขาเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินหนักมาก แต่คนคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยเตือนนะ คนคนนี้มีเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองค่ะ เป็นเทวดาที่ทำให้เขารวย ทำให้เขาหาเงินได้เยอะ คนคนนี้อาจจะถูกแฟนฉ้อโกง ถูกคนใกล้ชิดโกงเงิน แต่เขาจะไปได้เงินก้อนโต อาจจะถูกแม่เนี่ยยืมเงินไป ถูกน้องเนี่ยโกงเงินไป แต่เขาจะไปได้เงินก้อนโตมาจากอีกสถานที่หนึ่ง คนคนนี้จะมีความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินและการเงิน จะมีชีวิตที่สุขสบายไม่ลำบาก แต่เป็นคนที่ เขาจะมีศัตรูรอบตัวเยอะค่ะ แล้วก็มีความอึดอัดคับข้องใจ บุคคลผู้นี้นะ เป็นผู้หญิงที่คุณอะเลิกคบไปแล้ว เขาจะผิวคล้ำสวยสู้คุณไม่ได้ ถ้าถามถึงเรื่องหน้าที่การงานการเงินเนี่ย เขาไม่ลำบากค่ะ คนคนนี้มีความเป็นอยู่สุขสบาย มีเงินกิน มีเงินใช้ มีกำไร หาเงินเก่งด้วย แต่เขาจะมีความอึดอัดคับข้องใจ ถูกนินทาว่าร้าย มีศัตรูมาก เขาเป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตนะ เหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคเครียด เป็นโรค เก็บกด มีอาการเครียด มีอาการเก็บกด อ่า มีอาการทางจิต มีอาการทางประสาท เป็นโรคทางประสาทนั่นเอง ทีนี้เรามาดู คนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่าที่ เข้ามาทำให้คุณเนี่ยได้รับความเดือดร้อน เหมือนโดนนินทาว่าร้ายหนักเหมือนกันนะเนี่ย มีคดีความด้วย โอ้คนคนนี้ชีวิตเขาจะถึงการวินาศค่ะ หนักสุดเลยอะ กรรมเก่าที่เขาเคยทำมาจะกลับมาสนองกลับ โอ้โห เนี่ยเหมือนคนนอนฝันร้าย มีผีมันมาหลอกหลอนตอนนอนเนี่ย ชีวิตของเขาเนี่ยนะ บุคคลผู้นี้ เขาจะมีชีวิตที่ยากลำบาก ต่อให้คุณนะ ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเดือดร้อนน่ะ แต่ด้วยกรรมที่เขา สะสมแต้มกรรมมา ด้วยกรรมที่เขาสะสมแต้มกรรมมา เขาจะเจอกับวิกฤต ในชีวิต ซึ่งเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัสมาก เขาจะล้มเหลวในการดำเนินชีวิต ถูกไล่ออกจากงาน และมีคดีความค่ะ เขาจะพ่ายแพ้ จะผิดหวังในความรักด้วย กรรมที่เขาทำจะทำให้เขาผิดหวังในความรัก มี มีความพ่ายแพ้ ถูกปฏิเสธ ถูกปฏิเสธ หางานทำไม่ได้ ถูกโกง ถูกแย่งผลประโยชน์ไป คนอายุน้อยกว่าที่ทำให้คุณเดือดร้อนผู้นี้ เขากำลังจะถูกแย่งผลประโยชน์ ถูกแย่งลูกค้า ชีวิต เจ็บปวดเหลือเกิน ทีนี้เรามาดู หมอดูร่างทรง เนี่ย คนนี้จะเป็นพวกหมอดูร่างทรง นักเขียน นักแปลภาษา นักศึกษาระดับปริญญาโทขึ้น ครูบาอาจารย์ คนมีความรู้ เนี่ย บุคคลผู้นี้นะ คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำอย่างมาก คนที่ใส่ร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณเดือดร้อน คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำ คนที่ทำให้คุณทุกข์ใจสาหัส บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นครู เป็นนักแปลภาษา เป็นครู เป็นร่างทรง เป็นหมอดู เป็นครูสอนพิเศษ นักศึกษาระดับปริญญาโทขึ้น อาจจะเป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์ เป็นรองศาสตราจารย์ ชีวิตของเขาเนี่ยนะ เหมือนถูกสาปแช่ง เขากินไม่ได้นอนไม่หลับและไม่มีความสุข กรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ย ก็ทำให้เขาเนี่ย ทุกวันนี้เหมือนนอนบนดาบ เหมือนนอนบนดาบไม่มีความสุข เราก็มาดูกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนชอบเข้าหาพวกหมอดูร่างทรงนะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกส่งออกนำเข้า ขายอาหารทะเล ขายปูกระป๋อง ขายปลาหมึก อะไรแบบเนี้ย เป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่ง เขาถูกฉ้อโกงเงินนะ ในธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมีคนโกงเงินเขาไป อุยแล้วตอนนี้เขาทุกข์ใจมากเลย ในงานที่เขาทำเนี่ย เขาถูกคนเนี่ยหลอกเอาเงินเขาไป ตอนนี้เหมือนเขาชดใช้กรรมอยู่ ทำให้เขาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่มีความสุขเลย ชีวิตของเขาเนี่ยตอนนี้เหมือนชดใช้กรรม ถูกฉ้อโกงทรัพย์สิน แต่เขาได้รับกำลังใจจากคนรัก ได้แฟนดี ถูกกลุ่มเพื่อนนินทาว่าร้าย ถูกกลุ่มเพื่อนนินทาว่าร้าย มีคนสนใจในตัวเขาเยอะ มีดวงต้องย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงาน มีปัญหาทางด้านการเงิน คนคนนี้กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่ มีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาทางด้านการเงิน แล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบเข้าวัดค่ะ คนคนนี้ อาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ เป็นหมอดู เป็นร่างทรง เป็นเจ้าพิธีกรรมอะไรแบบเนี้ย เรามาดูโจรนะคะ โจรขึ้นบ้าน โจรออนไลน์ แก๊ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ่า พวกไอเนี่ย พวกสแกมเมอร์ หลอกให้รักแล้วปอกลอก เราก็มาดูกันนะคะ ไม่มีตังค่ะ ต้อง อันนี้คือยืมเงินชาวบ้านน่ะ ต้องไปขอยืมเงินคนอื่น คนคนนี้เป็นโจรค่ะ อาจจะเป็นโจรที่ขโมยเงินคุณไป เป็นโจรที่ขึ้นบ้านคุณ เป็นสแกมเมอร์ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ต้องขอเขากิน ขอทานเขากิน กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินหนักมาก คนคนนี้อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือกำลังจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ เป็นพวกเล่นของด้วยนะ ถูกสาปแช่งจากดวงวิญญาณ ถูกสาปแช่งจากมนุษย์ ถูกสาปแช่งจากเจ้ากรรมนายเวร ถูกสาปแช่งจากผี จากคนที่เขาไปโกงมา ถูกสาปแช่งกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น โห อันนี้ชัดมากเลยห้าเหรียญ มีหนี้มีสินไม่มีตังจะกินข้าว ร้อนอะไรก็ร้อนไป แต่ร้อนเงินนี่ร้อน ระหว่างร้อนเงินกับร้อนใจเนี่ยหนักสุด ร้อนกายอาบน้ำก็หายร้อน อันนี้ไพ่โจรค่ะ โจรขโมย เนี่ย อันนี้เจ็ดดาบ เนี่ยได้ไพ่เจ็ดดาบสองอันเลย เนี่ยเป็นไพ่โจรอะ คือว่าคนคนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดี เป็นคนขี้ขโมย เป็นคนที่ขี้โกง ขี้ขโมย นิสัยไม่ดี ชอบโกง ชอบเอาเปรียบคนอื่น เขาจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าค่ะ มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า อาจจะถูก เนี่ย ถูกเจ้ากรรมนายเวร เนี่ย เขาเรียกผีอำ ถูกผี ถูกเจ้ากรรมนายเวร ถูกผี ถูกปีศาจ ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามก่อกวน เงินที่ควรได้ก็จะไม่ได้ ผิดหวังในความรัก คนคนนี้ภายหลังเขาจะไปทำงานโรงงานนะ บุคคลผู้นี้ภายหลังอ่ะ เขาจะได้ไปทำงานในโรงงาน เป็นโรงงานอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นโรงงาน เนี่ย เป็นโรงงานผลิตผ้าห่ม โรงงานผลิตฟูก ผลิตผ้าห่ม ผลิตที่นอนอ่ะ เขาจะได้ คนคนนี้จะได้งานเป็นพนักงานพวกโรงงาน แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีนิสัย ขี้โกง ขี้ขโมย ชอบเอาเปรียบ เป็นคนไม่ดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ